นี่เรา พามาดูต้นผักหวานป่า นี่เราปลูกเป็นแนวแบบนี้นะทุกคนปลูกระยะชิดดูโคนด้วย ปลูกเป็นระยะชิดนะประมาณ50 เซน ดูผักหวานได้ดูหมาด้วยทีนี้ นี่นะต้นก็จะประมาณนี้แหละ ใหญ่เล็กปนกันไป เราไม่ปลูกห่างมากนะ เดินมา โซนนี้กะว่าจะไว้ ให้ต้นมันใหญ่ๆเลยที่เราไปเจอในป่านะ ทำแบบให้มันสูงขึ้นไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะทำ เป็นเหมือนสแตนเก็บยอดมันเนาะ <laughs> ให้มันต้นใหญ่ๆไหมที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เริ่มแบบใหญ่นะ ก็ ก็ประมาณนี้อันนี้โดนลมยอดไหมเห็นไหมเดี๋ยวยอดที่ไอ้นี่ออกใหม่ก็ประมาณนี้ ตัวนี้ยังไม่ค่อยได้มาทำยอดทำอะไรแต่ก็มีนะ แต่ก็ยอดฝอยๆนั่นแหละเนี่ยนี่ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ ผักหวานป่าจริงๆแล้วมันต้องมีไม้พี่เลี้ยงนะทุกคน ก็สำหรับเพื่อนหลายคนเพื่อนๆหลายคนที่สอบถามกิ่งตอนผักหวานป่ากันเข้ามาเนาะนี่ แต่ว่าไม่มีความเข้าใจเรื่องการปลูกการดูแลนะก็จะชอบบอกว่าเคยเอาไปปลูกแล้วมันไม่รอด ส่วนเราแนะนำวิธีตามที่แบบที่เราทำมานะ ว่าปีแรกอ่ะมันไม่ได้โล่งๆแบบนี้นะปีแรกคือเราเบียด ต้องพามาดูตัวอย่างต้นนี้จะรกๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเศษอะไรก็มากบไว้ตรงนี้เลย เห็นไหมนี่ให้ดูนะนี่ อันนี้เป็นชะอม อันนี้เป็นผักหวานป่าเห็นต้นชะอมไหมขึ้นเลื้อยเกาะกันขึ้นมาเลยนะ นี่คือปีแรกแบบสภาพแบบนี้ทุกต้นนะ ชะอมแต่ชะอมพอผ่านไป8 ปีอ่ะชะอมมันก็สิ้นอายุไข <laughs> แต่ผักหวานป่าเราอ่ะจะอยู่ได้อีกเป็น100 ปีต้องบอกแบบนี้ ผักหวานป่าเราจะอยู่แบบอายุยืนยาวมากแต่ว่าชะอมอ่ะมันจะตายก่อนเห็นไหมเนี่ยมันผุเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่มันผุมันก็ตายไป8 ปีชะอมมันก็ประมาณนี้แหละชะอมมันอยู่ได้ไม่ถึง10 ปีหรอกนะเพราะเราก็ปลูกจากกิ่งตอนเนาะแต่มันจะช่วยพยุงให้ ต้นผักหวานป่าเราเนี่ยอายุ พ้นในช่วงที่ต้องเลี้ยงเขาบอกว่าเป็นปลูกเป็นพี่เลี้ยงเนาะมันก็จะทำให้พ้นช่วง 3-4 ปีแรกมาได้นะ หลังจากนั้นชะอมจะตายก็ช่างแต่ผักหวานมันก็จะขึ้นไปได้ต่ออยู่กับเราได้อีกนานๆก็ประมาณนี้ถ้าใครไม่เข้าใจวิธีการปลูกการดูแลก็สอบถามเรามาได้นะ ไม่ซื้อก็ได้ถามก่อนก็ได้แต่ว่าถ้าซื้อเราก็มีกิ่งจำหน่ายนะทุกคนนะโอเคก็ประมาณนี้แหละมาอธิบายคร่าวๆก่อนพามาดูตัวอย่างไม้พี่เลี้ยงด้วย ส่วนการปลูกการดูแลเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆแล้วกันเนาะ คลิปนี้เท่านี้แหละ